มาครับมามาคุณพี่เสร็จมา
นี่เพิ่นเบาเป็นนะครับเพิ่นเบาเป็นนะครับเดี๋ยวนี้
มาครับมาครับ
โอ้ย
อื ม อยาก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 
อื มก็ยอคือกันนะครับ ผมสิเว้ายังให้ฟังครับตอนมานะครับผม ไม่อยากเว้าเลยว่า เปลี่ยนรถกันครับเนาะเอ่อที่ขี่มาปกติเขาทางแดงบ้านผมมาก็งอกไปเบิ่งรอบแรกอะยังปกติดีอยู่ครับทางโค้งมีขี้ดินทรายแน่มาเลยเบิ่เอ้าไปใช่เลยกองเอาย่ออีลุ่มพุ่นเนาะ โอเคเอาจุดเบิร์เลยอย่าจงเด้ออืมเออขี่บูเบิร์กับหัวเมื่อแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงแล้วก็เออไม่ใช่ช่องสุริยาแต่เป็นใครวะ
ปืดปัดสมาร์ทด็อกครับผม
โอ้ปืนปลาสมาร์ทด็อกครับวันนี้ก็คือสมาร์ทมานะครับ
ครับ
ผมสีบอกยังให้ฟังครับตอนมานะครับผม ไม่อยากเว่าเลยว่ะ คือแบบเนาะมันก็ขี่รถมานะผมเนาะเปลี่ยนรถกันครับเนาะเอ่อที่ขี่มาปกติเขาทางแดงบ้านผมมา เขามาแล้วผมก็งอกไปเบิ่งรอบแรกอะยังปกติดีอยู่ครับ ทีนี้ไปทางโค้งมีขี้ดินทรายแน่มาเลย ทีนี้ลบลงมาอีกแล้วนะเบิ่เอ้าไปใช่เลยกองเอาย่ออีลุ่มพุ่นเนาะ วันนี้ข้าวก็สิมากินนะครับผมไฮไลท์ของเราวันนี้ก็ว่างๆนะครับผมก็อย่าลืมครับฝากแรงใจนะครับผมเอ่อ
ครับผม
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับ
ป่าเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับผมนี่นี่นี่ป่าป่าเฮ้ยกูอยากกินมาแต่หึงแล้วว่ะพิมพ์ว่ะ น่าทายแท้ว่ะเนาะ โอ้ย
อืม อร่อยมากครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่พ่อน่ะ มันนี้ว่างๆครับถ่ายคลิปเด่นครับ
ครับผม
มากินให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักบาทแซ่บๆนัวๆ
มาแทนลูกพี่สุริยาเนาะครับมื้อนี้
อืมคือยามไปเที่ยวครับ ออกคลิปครับพี่น้อง
อ๋อ
นี่อ่าส่วนตากล้องมาถ่ายคลิปนำครับมัน
ครับ
ขาประจำผมเลยครับตากล้องเพิ่นเนี่ย
ผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม พูดอยู่เรื่องหลังครับผมถ่ายหนังหมอนี่ละมาครับ ไม่เคยเห็นหน้าก็คือครับนอกจากจะเห็นอยู่อันไอเจอของมัน
อืม
วันนี้ก็ยังยังไรหรอกครับส่วนบ่าวโซ่บัวมากินมะม่วงครับพี่น้องเอ้ย อืม บ่าวโซ่บัว <laughs> จากหัว บ่าวโซ่บัวตีลังกามาครับพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ส่งครับพี่น้องเอ้ย ครับมะม่วงคือมะม่วงก็บ่ฮู้มะม่วงยังก็บ่รู้ทางงามเนี่ย
ไม่ครับ
อืมมะม่วงแก้วบ่
ไม่ฮู้ครับกินอย่างเดียว
บ่ฮู้เนาะว่าจะแตงเดียวพี่น้องเอ้ย กิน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 แล้วก็อันนั้นแหละอืม
อืม คือต้องการนั่นแหละ
อ่าอย่าบอกไรอย่าห่างครับโมเมนต์ละมันครับพี่น้อง
<laughs> อย่าลายใหญ่ห่างมันแล้วมั้ง
เป็นพ่อกันโดนแล้วครับ เกือบปีแล้วครับผม กับตากล้องครับพ่อกันได้ลูกออนไลน์เนาะเนาะ
นะครับ
อืม
ตั้งแต่จบมสามกะต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ
อืม
บ่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็ฮักแพงกันคือเก่า
โอ้ คนที่ฮักแพงสุดโมเมนต์คนของตัวประจากที่แพงสุดนะ หวานใจตัวประจักแพงสุดนะ หยอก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 
อยาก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 
อืมมันก็หยอกคือกันนะครับ เอาจุดเบิร์ดผมว่าฮะ เออโอเคเอาจุดเบิร์ดเลยอย่าจงเด้ออืม
ว่า
เออกี่บุเบิร์ดกับหัวเมื่อนะครับพี่น้อง
อืม
ผมว่างกระซื้ออยู่ด้านอ่าแม่พ่นใจปั๊มน้ำมันมุงเขียวครับผมบัดหน่อย ขายน้ำมันก็ขายมะม่วงก็ขาย ขายทุกแนว
อย่าง
อันนั้นยังว่าขายของชำอืม
ครับ
เบื้องมาเลยคันลืมก็ซับสไครต์เด้อครับคันคือพอ
นะครับ
อืม
บ่ซับสไครบ์ระวังได้ซับหน้าคนเบิ่งเด้อครับ
โอ้โหเดี๋ยวมอนี่
ขอหยอกเด้อครับ
โอ้ ปิดคลิปครับอืมเฮ้ยเบาเล่นปิดคลิปบ่ได้ปิดเด้อครับ
กินไปกินมารู้สึกเสียวฟันนะครับ
เสียวฟันบ่ ผมแม่นเสียวอันอันบ่ อื
<laughs>
ม
ผมว่าว่างๆน่าจะชวนคุณอาเบะมาด้วยนะครับ
ผมว่าเลยอยากหัวควันมันไว้ โอ้ย
คุณอาเบะน่าจะต้องมาออกด้วยนะครับ
โอ้แต่อัน ทหารญี่ปุ่นนะบ่
ใช่ครับทหารญี่ปุ่นมัดละมัน
มัดซากกับหมูมัดก็ไม่แน่น หมูล้อมมันของมันเลย ของเรานี่คันใครบ่ฮู้นะคงสิงงครับ
แม่ครับ
คนหูนะหัวควันอยู่กึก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 ว่าซั่น อาหารญี่ปุ่นคือนักแสดงฉลุยของผมนะครับเป็นตัวลายพระเอกสุริยะครับผมครับต่อไปก็จะเอานี่แหละครับออกนั่นมาเดี๋ยวนี้ปากซีเลยโครงการซีตัวออกเด้อ
ครับผม
อืม บักอันนั้นเอาไว้เอ่อเอาไว้เอ่อ ยัง เซ็ตโต๊ะเซ็ตอุปกรณ์นั่นแหละบักอันนั้น <laughs> เป็นนั่นควันไว้แล้ว
คอนบอย
เออ สวกอัพดิ <laughs> หยอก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 ว่าเออเอาเบ๊หยอกเลยหยอกเลย เวลากินไปกินมาสมเว้ย
โอ้ กำลังรู้สึกบ่ครับ
อืม ลืมว่าหันลืมรู้สึกเว้ย
อ๋อเสียเข่าเลยพี่น้อง
อ๋อ บักม่วงบักม่วงเพิ่มเพิ่มจังน้อยครับพี่น้อง เพิ่มนิดนิดอยู่ครับก็บ่นิดเราไล่เติบครับใบเขาได้หมดแล้ว
ลายเติม
อืม
มาครับมามาคุณพี่เสร็จมา
นี่เพิ่นเบาเป็นนะครับเพิ่นเบาเป็นนะครับเดี๋ยวนี้
มาครับมาครับ
โอ้ย
อืม
มันยากอ่อนไอ้นี่นี่
ครับ
โอ้ยหนักกว่าผมอีกครับวันนี้ เป็นยังหาองค์ลงบ่ ผมมาคลิปนี้เอ่อคลิปกินเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ คลิปตลกหกสิบครับ บางไม่ผมเป็นดวบมากครับมันบอกเฮ้ยเบาเลยครับ หยอกเลยหยอกเลย อีหมกม่วงอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอีมคำเมาอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
มาหาคลิปกินมันหาคลิปเบ้า
ก็สีบอกเขาสีจมบ่
อ๋อ
ห่วงครับผมงบหน่อยๆครับ กินบ่หลายครับ บ่คือช่องดังๆเขาเด้อครับ นะครับตอนเย็นนะครับผมภารกิจย้ายห้องน้ำมาอยู่บนห้องนอนครับ
ห้องน้ำหรือห้องนอน
อ่า
อืมสิเบิดละ
สิบละสิบละ
โอ้เสียเขาเดียว
อิ่มเลยบ่อิ่มบ่
เรื่อยๆครับเรื่อยๆมามามา
บ่ เรื่อยๆมันมาเฮือน เปิดประตูห้องน้ำตอนตรงกับท่านโอ้ย จังไรสิวะจักเป็นเว้าหยังเนาะสองกูนี่วะ
คนเบิ่งมันเว้าหยังกันเนาะ
คลิปกินแล้วคลิปหัวควันครับหรือว่าลิตี้โชว์ครับ แก้วผมมาบอกลายเบิดเลย เออจะแตกแล้วเนาะ
คุยแก้วขนาดครับ
อืมนวดดิ มีคนว่าหาว่าอันก้อยเซลแจวแสบครับ ขายดีดีครับผม ก้อยไปเขากินเนี่ยนะครับมันไปขายเดี๋ยวครับมันขายดี
อ่าครับถ้าแนะนำคนรู้จักกันนี่ก็ที่หนึ่งอ่ะพ่อเฮ็ดขายได้เลย
อืม
ถ้าคนบ่รู้จักกันก็ คือขี้นี่ที่เฮ็ดอีกเทื่อเด้อ
ว่าคือ ขี่บ่อ๋อ
<laughs> หยอกนะครับคุณ Pz หยอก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 ครับผม
บ่เออ อยากจะยุ่มเออกัน
<laughs> อืม คนไรอ่ะ
คลิปที่แล้วก็ไปเชื่อนอันอันยังว่าอันข้าบอยใจสูงครับมาถ่ายคลิปนำครับผม อันหัวหน้าอันเพิ่นอันลอยๆลุยๆยังเพิ่นตั้งให้นะ ข้าบอยใจสูงน้องเฮ็ดเข็มทองน้องพันลาซื้อตัวละครเพิ่นขึ้นเวทีนะ อืม ก็จะไม่เน้นเสียงเสียงขนาดสูงเสียงต่ำเลยเนาะ ซึ่งบ่เกี่ยวกันในมือนี้ครับผม ผมอยากเว่าคือครับมันมันม่วนนะครับ อืม ตอนนั้นผมก็สิจบคลิปแล้วครับ
ครับ
กินกินบ่เบิดเลยครับผม
หลายแห่งครับ
อืมหลายแห่งเนาะผมมองยังน้อยก็เฮา
สามหน่วยครับ
สามหน่วยครับผมผมอ่ามะม่วงเฮิมครับพี่น้องเอ้ย ก็จะเอามะม่วงดิบครับแต่ว่าก็ยังสมคือเก่าเลยครับมะม่วงคืออันนี้ สมมาแม่มะม่วงดิบเลยเนาะอันนี้เนาะอันใจยากรเนาะ
แม่น เอ้ยปืดปาดสมัดดอกครับ
บ่
ปืดปาดสมัดดอกครับผม
คือปลาสมัดดอกบ่นึกว่า ผมกำลังสีเว่าว่าอันสุริยา สุริยามันคืออ้วนใช่ปะ
ไม่ยากบ่มากครับมันนี้
สุริยาไปเที่ยวปักแรกครับ เจ้าลูกน้องมันครับผม
ครับ
ครับคลิปนี้กะ ซ้ำนี่นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผม
ครับผม
ครับผม เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งบ้านมุงเขียวนะครับกะซา เอฟ ซี ครับผมเฮ้ยบอกมาหัวควันหมอยเฮ้ย มาสำหรับคลิปนี้นะครับว่าใครจะขออะไรมาก็ขอได้นะครับสวัสดีครับผม
ครับผม คร
มือัมือไปใช้ครั้งนึง
บ